สวัสดีครับ ผมพิเศษธินกร ณ อยุธยานะครับ ผู้พัฒนาระบบ Smart Taxi วันนี้ผมจะนำเสนอ ความไม่สมดุลของมิเตอร์ ซึ่งจะเป็นสาเหตุหลักๆของการปฏิเสธผู้โดยสารนะครับ ความไม่สมดุลนี้เกิดจากอะไร ผมทดสอบให้ดูนะครับ มิเตอร์ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นดิจิตอลมิเตอร์ที่ผมออกแบบพัฒนาขึ้นมานะครับ ทำงานเหมือนกับมิเตอร์ของที่มีอยู่เดิมในรถแท็กซี่ 100,000 คันเนี่ยทุกอย่างเลย แต่ที่อยากจะให้สังเกตคืออะไรครับ ผมจะบอกก่อนนะครับ มิเตอร์ตัวด้านซ้ายนี้ มิเตอร์ตัวด้านซ้ายนี้นะครับ ผมต่อทุกอย่างระบบทำงานเต็มระบบเหมือนกับมิเตอร์ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายทุกอย่างที่มีรถแท็กซี่ทั้งแสนคันนะครับ จะเห็นอะไรได้บ้างนะครับ จะเห็นว่าจะมีระยะทางที่รถติด ระยะเวลาที่รถติดนี่คือ 5 นาทีนะครับ ยังเดินอยู่เพราะขณะนี้ผมจอดรถอยู่นะครับ ระยะทางที่เดินทางของตัวรถที่วิ่งมาทั้งหมด 11 กิโลเมตร 11.5 กิโลเมตร เวลารวมนะครับ 20 นาที นั่นหมายถึงว่าตั้งแต่กดมิเตอร์คือ 20 นาทีแล้ว ค่าโดยสาร 105 บาท คราวนี้มาดูมิเตอร์อีกตัวหนึ่ง เป็นดิจิตอลมิเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่มิเตอร์ตัวนี้มีความแตกต่างอยู่หนึ่งอย่าง นั่นหมายถึงว่าผมลองไม่ต่อระยะทาง ก็คือระยะทางเราจะไม่เอามาคิด เราจะคิดเฉพาะแค่รถติดเท่านั้น เท่ากับว่าผมกดมิเตอร์สตาร์ท35 บาทแล้วเนี่ย รถติด 20 นาที ผมได้ 75 บาท ในระยะเวลาเท่ากันนะครับ 20 นาที เห็นไหมครับ 20 นาที ตัวนี้ก็21 นาที ซึ่งผมกดใกล้เคียงกันตอนที่ผมกดมิเตอร์ เวลาไล่เลี่ยกัน 21 นาที ถ้าเป็นรถไม่ติดวิ่งรถเนี่ยได้ 107 บาท แต่ถ้าไปในพื้นที่รถติด 75 บาท เริ่มเห็นภาพหรือยังครับว่าสาเหตุของการปฏิเสธผู้โดยสารคืออะไร ก็คือความไม่สมดุลของมิเตอร์นั่นเอง นั่นแปลว่าพื้นที่ที่รถติด เขาจะได้รายได้เท่านี้ ซึ่งถ้าเทียบกับต้นทุนเขาแล้วเนี่ย น่าจะขาดทุน หรืออาจจะไม่มีกำไรเลยในเที่ยววิ่งนั้นๆ ถ้าเจอรถติดสัก3เที่ยว4เที่ยววิ่งเนี่ย วันนี้แท็กซี่ไม่มีเงินกลับบ้านแล้วครับท่าน นะครับ ในมุมเดียวกัน ถ้ารถไม่ติดรายได้ก็พออยู่ได้ วิธีแก้ไขคือยังไงครับ ถ้าผมพูดอีกมุมหนึ่งตอนนี้เราไปแก้ไขมิเตอร์เนี่ยคงจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าผมบอกว่าผมไม่แก้ไขมิเตอร์ แต่ผมขอในเรื่องของเอ็กต้านะครับ อันนี้คือมิเตอร์ในอนาคตยังไม่ต้องพูดถึงมันเพราะมันยังไม่มีติดตั้งจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่ามิเตอร์แท็กซี่ปัจจุบันเนี่ยแหละครับ ท่านสามารถจ่ายเงินพิเศษเพิ่มให้เขาได้ไหม เมื่อเราเรียกใช้เขาในชั่วโมงเร่งด่วนที่รถติดๆหรือเข้าไปตัวเมืองชั้นใน สมมุติว่าเราบอกว่าเอาง่ายๆครับ ผมขอจ่ายเพิ่มที่ 50 บาท มิเตอร์ตอนนี้ครับจะกลายเป็น 127 บาททันที เริ่มใกล้เคียงกันยังครับ เริ่มเห็นตัวเลขแล้วนี่คือใกล้เคียงกันละ เป็นไปได้หรือไม่ว่าถ้าเกิดว่าผู้โดยสารต้องการจะขึ้นรถแท็กซี่ เข้าไปในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นเนี่ยหรือตัวเมืองชั้นในเนี่ยหรือในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยครับ จ่ายเพิ่มเป็นเงินส่วนพิเศษต่างหากสำหรับการจราจรที่คับคั่งลักษณะอย่างนี้เนี่ย อีก50 บาทต่อหนึ่งเที่ยววิ่งเพิ่มจากมิเตอร์เนี่ยครับ ถ้าพูดถึง Uber แล้วเนี่ยเขาใช้ตัวคูณ 2-3 เท่าตัวนะครับจากราคามิเตอร์ นั่นหมายถึงว่าราคานี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณนั่ง Uber ในชั่วโมงเร่งด่วนหรือพื้นที่ชั้นใน จะกลายเป็น 300-400 บาท ซึ่งแตกต่างกับแท็กซี่มิเตอร์ซึ่งถูกกำหนดราคามาจากมาตรฐานที่คิดคำนวณมาแล้วในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันขาดเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับ ลองขอโอกาสให้แท็กซี่ของเราได้ปรับตัวนะครับ คิดว่าพี่น้องคงจะมองเห็นภาพแล้วว่าแท็กสาเหตุของการปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร ขอบคุณครับ